วันนี้มีเรื่องของวัยรุ่นสร้างตัวแต่สร้างผิดทางมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังกันค่ะ เป็นการเปิดเว็บพนันออนไลน์เงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่อปี แถมยังกล้าปักหมุดใน Google Map ด้วยนะคะว่าที่ว่าการเว็บพนันออนไลน์อันดับต้นๆของประเทศไทย ตำรวจไซเบอร์ภายใต้การสั่งการของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินหน้าปราบอาชญากรรมออนไลน์ตามนโยบายรัฐบาล จนสืบพบเครือข่ายเว็บพนัน จี เอส เอ เก้า เกม มีสมาชิกกว่า สองหมื่น คนค่ะ เงินหมุนเดือนละ สิบ ล้านบาท และยังล่อลวงเยาวชนให้เข้าเล่นพนันอีกด้วย หลังรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ ศาลก็ได้ออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการ ยี่สิบสอง ราย จับได้แล้ว เก้า ราย และล่าสุดตามไปถึงบ้านพักในจังหวัดเชียงรายค่ะ พบเจ้าของตัวจริงชื่อในต่ออายุ สามสิบ ปี เป็นคนที่รับผลประโยชน์จากเว็บพนันเครือข่ายนี้ทั้งหมด และยังเป็นเจ้าของเว็บพนันถึง เจ็ด เว็บไซต์ ตำรวจนะคะเข้าค้นบ้านพบของกลางทั้งรถหรูโทรศัพท์ทองคำเครื่องประดับและสมุดบัญชีรวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาทค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าเริ่มมาจากพนักงานฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ก่อนที่จะผันตัวมาเปิดเว็บเองจนสร้างรายได้มหาศาล ตอนนี้ตำรวจนะคะยังเดินหน้าขยายผลถึงขบวนการอื่นๆในเครือข่ายค่ะ พร้อมย้ำว่าคนที่ทำผิดออนไลน์ไม่ได้อยู่ไกลอย่างที่คิดอยู่แค่ในแผนที่ Google Map ก็จับได้ค่ะ